สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับอาจารย์ปอแล้วก็อาจารย์ชวัฒน์นะคะ ก็จริงๆก็เป็นน้ำจิ้มนะ เรามีอีกหลาย episode ที่จะเจอกันกับอาจารย์ชวัฒน์แต่เรื่องสุดท้ายของรอบนี้ก็คือต้องบอกว่าจริงๆอาจารย์เนี่ยเป็นชาวนาทำนามาก่อนนะคะ แต่การที่อาจารย์ขยายกิจการมีเกษตรอินทรีย์ทำปุ๋ยทำอะไรมากมายเนี่ย ต้องถามอาจารย์ว่าทำไม
จริงๆผมได้รับฉายาว่าเป็นวิศวกรชาวนา
วิศวกรชาวนา
ใช่เพราะว่าเอาความรู้ด้านเกษตรผสมผสานกับด้านเทคโนโลยีด้านวิศวกรรม ก็เลยได้ชื่อว่าเป็นวิศวกรชาวนาอ่าซึ่งมันไม่มีในในระบบการเรียนในเมืองไทยนะครับ
อ๋อ ไม่มีศัพท์นี้ค่ะอาจารย์
ไม่มีฮะแต่อันนี้ได้ฉายาจากสื่อทางทีวีต่างๆนะครับ การทำนาของผมที่เนี่ยมันจะเป็นการทำนาระบบเกษตรอินทรีย์ ซึ่งไม่ต้องใช้สารเคมีและปุ๋ยเคมีเลย ซึ่งเราเรียกว่าเป็นการทำนาระบบเกษตรอินทรีย์ วิธีการปลูกของเราเนี่ยใช้วิธีการโยนกล้า
โยนกล้า
ซึ่งผมเป็นคนส่งเสริมอันดับต้นๆของประเทศ คือเราใช้เมล็ดพันธุ์น้อยแค่ห้ากิโลกรัมต่อไร่ แล้วโยนได้วันละประมาณห้าไร่ถึงสิบไร่
โยนไปเลยเฉยๆเนี่ยเหรอคะอาจารย์
โยนไปในนาที่เตรียมดินเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แล้วเราเราข้าวมันจะสวยเหรอคะ
เราไม่ ข้าวสวยแต่กอสม่ำเสมอมาก โดยใช้ทักษะเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง
อ๋อ
ฝึกง่ายๆมากเลย แล้วเราไม่ต้องใช้ยาคุมฆ่าหญ้า ซึ่งชาวนาทุกคนต้องใช้หมดนะทุกวันนี้
อ่า
เราไม่ต้องใช้ยาคุมและฆ่าหญ้า
แล้วข้าวข้าวออกมาอร่อยเหมือนข้าวปกติไหมคะอาจารย์
ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมี ข้าวจะอร่อยกว่านะ
อร่อยกว่า
มีหลายคนที่ทำเกษตรอินทรีย์บอกว่าข้าวที่ทำจากเกษตรอินทรีย์เนี่ยจะมีความรู้สึกว่าให้ให้รสชาติให้ความอร่อยมากกว่าข้าวที่ผลิตในระบบเคมี
อ๋อ
ครับ เพราะฉะนั้นที่นี่จึงเป็นแหล่งปลูกข้าวนะเราทำครบวงจรนะนะตั้งแต่เมล็ดพันธุ์
แสดงว่าอาจารย์สอนด้วยมีอบรมใช่ไหมคะ
ปลูก อาสอนด้วยใช่ครับ
อ่าโอเค
อ่าเราทำอยู่ร้อยหกสิบกว่าไร่ที่เราทำของแปลงเราเนี่ยก็คือทำเป็นเกษตรอินทรีย์ทำโดยวิธีการโยนทั้งหมดเลย
โอเค
นะฮะ
ดังนั้นนะคะไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวโควิดหมดหรือว่าเริ่มซาละตอนนี้นะคะอาจารย์เปิดอบรมปกติเข้าไป Google ดูดูในเฟซก็ได้นะคะกสิกรรมไร้สารพิษละโวธานีนะคะหรือถ้าใครคิดว่าชาตินี้ไม่ปลูกแล้วก็มาซื้อข้าวกินเลยค่ะข้าวที่นี่อร่อยจริงๆวันนี้ทานข้าวกลางวันที่นี่อาหารเป็นมังสวิรัติหมดเลยนะคะ
รู้สึกทานมากเลยนะเนี่ยวันนี้
ทานมากไม่พอขอบอกว่าที่เหลือตักกลับบ้านด้วยนะคะเพราะอาจารย์ใจดีมากนะคะ
ครับ
วันหลังก็ใครสนใจก็เชิญมาอบรมที่กสิกรรมไร้สารพิษละโวธานีหรือถ้าไม่ชอบอบรมไม่ชอบปลูกข้าวซื้อข้าวไปกินก็ไม่ผิดหวังนะคะก็ขอให้ทุกคนสุขภาพดีทานอาหารที่ดีอาหารอินทรีย์นะคะแล้วพบกันใหม่กับอาจารย์ชวัฒน์ในครั้งหน้าขอบคุณมากนะคะอาจารย์
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ